โตโน่อัดอั้นมานานเปิดอกพูดกลางรายการถึงดราม่าถล่มที่ผ่านมา เป็นอีกหนึ่งนักร้องและนักแสดงที่มีชื่อเสียงคนรู้จักและติดตามทั่วทั้งประเทศเลยก็ว่าได้สำหรับ โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์แต่กว่ามาเป็นที่รู้จักและโด่งดังจนถึงตอนนี้เจ้าตัวก็ผ่านเรื่องราวใน ชีวิตมามากมายต้องทำงานแทบทุกอย่างเพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัว เพราะรู้ว่าที่บ้านมีหนี้สินกว่า 18 ล้านบาท ล่าสุดวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 โตโน่ได้ออกมาเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตเกี่ยวกับดราม่าที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับโปรเจกต์หนึ่งคนไหว้หลายคนให้ผ่านรายการเดอะทอล์กว่า จริงๆแล้วผมฟังคำคนผมแคร์ผมรักด้วยผมไม่อยากให้คนไม่เข้าใจผมหรือว่าผมหรอก แต่พอคิดว่าเราห้ามไม่ได้ก็ต้องปล่อยผมอยากให้คนฟังเข้าใจและได้ประโยชน์จากสิ่งที่ผมพูด แต่บางคนเขาอาจจะไม่ชอบผมถามว่าเสียใจไหมผมก็เสียใจนะผมอยากให้คุณรักผมนะเพราะผมไม่เคยไม่ชอบคุณเลย คุณจะเข้าใจผมผิดไปต่างๆนานาหรือจะตัดสินผมจากเรื่องอะไรก็ตามแต่ผมไม่เคยตัดสินคุณเลย ผมอยากให้คุณมีความสุขจากงานของผมแต่ถ้าผมพยายามแล้วแต่เขาไม่รับเขาตัดสินผมแล้ว มันก็เกินหน้าที่ของเราแล้วผมทำได้แค่ย้อนกลับมาโฟกัสในสิ่งที่ผมคิดและทำว่า มันส่งผลกระทบไม่ดีกับใครไหมถ้ามันส่งผลไม่ดีกับใครผมไม่ทำแต่ถ้าไม่ใช่แล้วดันมีคนไม่ชอบ ก็ช่วยไม่ได้